เขารับทุกอย่างที่ผมซัดใส่ได้แถมโต้กลับมาแบบเบิ้ลด้วยอ๋อนึกได้แล้วเตรียมทำตามฉันนำได้เลยนะ
นำอะไร
เดี๋ยวก็รู้
ฟรังเกนสไตน์ต่อสู้กับฝูงซอมบี้ตัวตลกอย่างนั้นเหรองั้นก็ได้ โอ้ยกลิ่นแย่พอๆกับอาหารของปู่แม็กซ์เลยนั่นเนี่ยอ้าปากกว้างๆแล้ว
อย่าถามว่าทำไมเฮ้ยพวกเดียวกันนะ ได้ถ้าไม่ฟังกันแล้วก็มัดทะลวงหนึ่งมัดทะลวงสองเฮ้ย ทะลวงสาม
อยากกินฉันนะ
ฮอบเบิล ฉันขอโทษนะโอเคการแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเนี่ยมันทำให้ไม่เป็นตัวเองซะเลยล่ะยังไงฉันไม่ยอมตกเป็นทาสของใครหรอกนะไม่มีทางเรียกฉันว่าแวมไพร์
แวมไพร์ตอนกลางวันเนี่ยเหรอในทะเลทรายด้วย
สเกิร์ตโอ้ขอบใจมากที่มาช่วยเอาละทุกท่านบอกลาวิลแก๊กซ์ได้เลย